ทอมแฮงค์นะคะ และก็ริต้าวิลสันค่ะ ภรรยาของเขานะคะ ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ระหว่างอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ วันนี้ค่ะ สิบสอง มีนาคมนะคะ ทอมแฮงค์ค่ะ ซึ่งก็เป็นดารานักแสดงชื่อดังนะคะ ได้โพสต์ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก แล้วก็ Twitter ส่วนตัวค่ะ โดยระบุนะคะว่าเขาแล้วก็ภรรยาค่ะ ได้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ โดยทั้งคู่นะคะ มีอาการอ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเนี่ยพวกเขาค่ะก็มีไข้ด้วยนะคะ โดยเขาบอกนะคะว่าริต้าเองนะมีไข้แบบเป็นๆหายๆค่ะ เพื่อให้ชัดเจนนะคะ พวกเขาก็เลยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโคโรนานะคะ และก็พบว่าผลตรวจนั้นเป็นบวกค่ะ ต่อจากนี้จะทำยังไงเหรอครับ ผมก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำแนวทางการปฏิบัติของทางแพทย์นะครับ พวกเราครอบครัวแฮงค์จะเข้ารับการตรวจเฝ้าระวัง แล้วก็เข้าสู่ระบบกักกันเชื้ออย่างเหมาะสม และนานเท่าที่มีความจำเป็น พวกเราจะคอยแจ้งข่าวอยู่เรื่อยๆนะครับ เรียกว่านี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะที่เจ้าตัวนะคะออกมาแจ้งด้วยตัวเองนะคะว่าเขาติดเชื้อนะคะ ขณะที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ คาดว่าก็เป็นขณะที่ไปถ่ายทำนะคะ เอ่อ ภาพยนตร์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แต่ยังไม่ทราบค่ะว่าติดมาจากไหนกับใครนะคะ หรือทิศทางไหนนะคะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ เจ้าตัวมาโพสต์ผ่าน Twitter แล้วก็ Facebook ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ติดกันได้นะ ทุกที่ทุกเวลาทุกชนชั้นเลยนะ คือขนาดเป็นนักแสดงดังก็ยังติดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า